เรื่องในวงเล่าวันนี้ขอนำเสนอกัมพูชายุคอาณานิคม กัมพูชาดินแดนเก่าแก่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเคยรุ่งเรืองในยุคอาณาจักรขอม กลับต้องตกอยู่ในวังวนของอำนาจจากเพื่อนบ้านระหว่างสยามและเวียดนาม ตลอดศตวรรษที่ 18 ถึงต้นศตวรรษที่ 19 กัมพูชาหวังจะยืนหยัดเป็นเอกราช แต่บ่อยครั้งกลับตกอยู่ภายใต้การครอบงำของทั้งสองชาติ จนกระทั่งช่วงกลางศตวรรษที่ 19 มหาอำนาจตะวันตกได้ก้าวเข้ามาฝรั่งเศส ซึ่งเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลจากเวียดนามใช้กลยุทธ์แห่งการทูตและความขัดแย้งเข้ายึดกัมพูชา โดยอ้างว่าจะ ช่วยปลดแอกจากอำนาจสยาม ในปีค.ศ. 1863 เจ้าโรดมพรหมบริกลงนามในสนธิสัญญายอมให้ฝรั่งเศสเข้ามาเป็นผู้คุ้มครองกัมพูชาแม้พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะพยายามทัดทานแต่ในที่สุด สนธิสัญญาก็ถูกยกเลิกและฝรั่งเศสเริ่มเข้ายึดพื้นที่เสียมราฐพระตะบองและศรีโสภณ หลังจากนั้นกัมพูชาก็ถูกจัดระเบียบใหม่ในแบบฝรั่งเศส ระบบภาษีถูกเข้มงวดการเก็บส่วยเพิ่มสูง ประชาชนส่วนล่างแบกรับภาระหนักหนาจนนำไปสู่กระแสต่อต้านทั่วประเทศ ฝรั่งเศสกล่าวหาว่ากษัตริย์รดมอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่ตามมาคือการกวาดล้างอย่างรุนแรง ผู้ต่อต้านจำนวนมากต้องหลบหนีข้ามแดนเข้าสู่เขตสยาม และเมื่อกษัตริย์รสิ้นพระชนม์ในปีค.ศ. 1904 เจ้าศรีสุวัตขึ้นครองราชย์พร้อมยินยอมมอบอำนาจการบริหารแก่ฝรั่งเศส โดยสมบูรณ์กัมพูชาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของ อินโดจีนฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ ปีค.ศ. 1927 ขบวนการคอมมิวนิสต์จากเวียดนามเริ่มแผ่ขยายเข้าสู่กัมพูชาร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนของโฮจิมินห์เพื่อขับไล่อำนาจตะวันตกออกไปจากแผ่นดิน จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสพ่ายแก่เยอรมันญี่ปุ่นจึงเข้ายึดอินโดจีน แม้ยังปล่อยให้ฝรั่งเศสปกครองกัมพูชาต่อแต่เบื้องหลัง ญี่ปุ่นกลับให้การสนับสนุนกลุ่มชาตินิยมกัมพูชาอย่างลับๆ จากนั้นในปีค.ศ. 1945 ญี่ปุ่น ประกาศให้ฝรั่งเศสยุติการปกครองเจ้ารดมศรีหนุจึงขึ้นเป็นกษัตริย์ และซันงอกทันได้เป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลใหม่ แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดญี่ปุ่นแพ้ฝรั่งเศสกลับคืนมาอีกครั้ง รัฐบาลชั่วคราวถูกยุบซันงอกทันถูกจับผู้ต่อต้านฝรั่งเศสต้องหลบหนี บ้างหนีข้ามแดนสู่ไทยจัดตั้งขบวนการเขมรอิสระ และเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แม้พระเจ้ารดมศรีหนุจะยืนอยู่ฝั่งฝรั่งเศส แต่พระองค์ก็พยายามเจรจาให้กัมพูชาปกครองตนเองกระแสเสรีนิยม เริ่มก่อตัวขบวนการใหม่ที่ชื่อว่าเขมรสีได้รับการหนุนหลังจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งต้องการลดอิทธิพลคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ในปีค.ศ. 1946 ฝรั่งเศสยอมให้กัมพูชามีรัฐธรรมนูญ พรรคการเมืองก่อตั้งขึ้นการเลือกตั้งถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรก และในที่สุด ในปีค.ศ.
1953 ภายใต้การนำของเจ้าสีหนุและแรงกดดันจากภายในและภายนอกฝรั่งเศสก็ยินยอม ให้กัมพูชาเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ หลังจากศตวรรษแห่งการเป็นรัฐในอารักขา กัมพูชากลับมายืนหยัดในฐานะชาติเอกราชอีกครั้ง แต่เส้นทางสู่เสถียรภาพและสันติภาพยังคงยาวไกลนัก ตอนต่อไปจะเป็นตอนสุดท้ายก่อนเข้าสู่ยุคปัจจุบัน คือกัมพูชายุคการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วพบกัน สวัสดี